รวมร้านมัทฉะในเมือง Uji ที่ทุกคนต้องลองค่ะ เมืองนี้เขาไม่ได้มีดีแค่มัทฉะในเครื่องดื่มนะคะ เขายังมีมัทฉะในอาหารด้วย ร้านนี้คือร้านแรกที่เพื่อนเราแนะนำค่ะ ร้านมัตสึดะคือร้านประจำของเพื่อนเรานะคะ เราก็เลยลองมาทานดู คือแบบเอาจริงนะ อร่อยมาก และในร้านเขาก็คือมีแบบอุปกรณ์ชงชาต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เขาจะมีเพียวมัทฉะมัทฉะลาเต้นะคะ ราคา 800 เยนค่ะ สมชื่อเมือง Uji ค่ะ คืออร่อยมาก ไม่เคยกินมัทฉะอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย เดินมานิดนึงก็จะเจอสตาร์บัคนะคะ cozy มากสาขานี้ ไปต่อกันที่ร้านดังสุดฮิตนะคะ ที่ทุกคนต้องมา ก็คือร้านนากามูระโทคิจินั่นเองค่ะ คือพอมาถึงเมืองนี้นะคะ สิ่งแรกที่ทำคือต้องมาหยิบคิวร้านนี้ เขาจะไม่รับโต๊ะโทรจองอะไรใดๆนะคะ ต้องมารับบัตรคิวเองหน้าร้านเท่านั้นค่ะ เราสั่งเป็นเมนูเด็ดนะคะ เป็นขนมหวาน แต่ว่าเพื่อนเราอะสั่งเป็น ชื่อเมนูอะไรนะ แต่เป็นเส้นแบบโซบะร้อนอะชอบอย่างหนึ่งคือพอก้าวเข้ามาในเมืองเนี้ยทุกอย่างเขาจะเนรมิตให้ทำจากชาเขียวหมดเลย คือมันแบบมันแปลกใหม่มาก ถามว่าคุ้มค่าที่รอไหมคือ เราไม่ค่อยเข้าใจขนมร้านนี้เท่าไหร่ แต่ว่าตัวชาเขียวเขาอร่อยนะ ชาดำก็อร่อย แล้วก็พนักงานบริการดีมากค่ะ ชอบ คือเราอะหยิบคิวร้านเมื่อกี้ก่อนใช่ไหม แล้วก็เดินเล่น แล้วก็ไปเรียนชงชา แล้วก็กลับมากินก็ 1 ชั่วโมงพอดี ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแบบรอนานมาก
เราเจอ
ทัวร์ไทยมาหอบผงมัทฉะกลับบ้านกันเต็มเลยค่ะ น้องหมาตัวนี้น่ารักอ้อล้อมาก ดูสิ น่ารักมากเลยอะเรายืนเล่นกับน้องนานมาก สักพักก็ออกล่าชาเขียวกันต่อนะคะ นี่ก็มาเจอร้านนี้แบบตกใจราคามากทำไมมันถูกขนาดนี้ เห็นอันนี้แล้วอยากลองมาก Uji มัทฉะเกี๊ยวซ่ากับราเมงคือแบบ เอาซะหน่อยสิ มันก็คือเกี๊ยวซ่าแล้วก็โรยผงมัทฉะที่แบบมัทฉะ Uji มัทฉะจริงๆเข้มมาก อร่อยมาก แล้วเราก็ไปขอซอสเขามาค่ะ เขามองหน้านิดนึง แล้วก็มีแกงกะหรี่ชาเขียวงงไปหมด และในที่สุดก็เจอร้านขายผงมัทฉะแล้วค่ะ 1,200 เยนเท่านั้นถูกมาก เรากับเพื่อนไปซื้อเพียวมัทฉะที่ร้านมัตสึดะอีกรอบนึงค่ะ คือร้านนี้อร่อยจริงๆอยากให้ลองนะ
มัทฉะรักเมืองนี้ที่สุดเลยค่ะ